ผัดกะเพราเห็ดปลวกของเราตอนนี้ก็หอมมากแล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมน้ำลายไหลนะครับ ผมเริ่มจะหิวข้าวแล้วนะครับ ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตี๊ป ชาแนลนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำอาหารเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมไปเก็บเห็ดปลวกมานะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูผัดกะเพราเห็ดปลวกนะครับ ก็มาดูวิธีการทำกันครับ เราต้องเตรียมไว้ก็คือเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกตรงนี้ผมต้มไว้แล้วนะครับ ผมต้มไว้แล้วผมก็แช่เย็นไว้ แล้วก็มีเนื้อหมูครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาพริกแห้งกับกระเทียมนะครับ เอามาโขลกรวมกันก่อนนะครับ พริกแห้งกับกระเทียมครับ มีสองอย่าง แล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับ กันกระเด็นนะครับ เพื่อเวลาโขลกไป พริกจะได้ไม่กระเด็นไม่เข้าตานะครับ ใส่นิดเดียวครับ ก็มาโขลกกันเลยนะครับ โขลกจนละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ ผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับ แล้วหรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ ไฟแรงมากไม่ได้ครับ พริกกระเทียมจะไหม้ครับ พอพริกกับกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วนะครับ ใส่เนื้อหมูลงไปครับ ใส่เนื้อหมู ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนเนื้อหมูสุกนะครับ เนื้อหมูเราก็ ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นพริกกับกระเทียม รู้สึกว่าหอมมากเลยนะครับ ตอนนี้ ผัดไปเรื่อยๆครับจนเนื้อหมูสุกครับ พอเนื้อหมูเราสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่เห็ดปลวกที่เราเตรียมไว้นะครับ เห็ดปลวกใส่ลงไปเลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ผัดให้เข้ากันครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ ไม่บอกก็รู้ต้องอร่อยมากมากๆนะครับ เพิ่มเห็ดปลวกไปนิดนึงครับ เดี๋ยวไม่อิ่มครับ คนกินเยอะครับอันนี้ ใส่น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ น้ำเปล่า ครับทิ้งไว้สักพักครับ ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปรุงนะครับ พอเห็ดเราสุกแล้วก็เรามาปรุงรสด้วยนะครับ น้ำปลาครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ถ้าสุกแล้วเราค่อยเติมเอาครับ ถ้าเค็มมาก มันจะแก้ยากครับ ใส่เป็นน้อยๆก่อนนะครับ ผงชูรสครับ อายิโนโมโตะครับ เพิ่มความนัวนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ เขาพูดกันอย่างว่าอย่างนั้นครับ ใส่ลงไปครับ รสดีนะครับ นิดเดียวนะครับรสดี น้ำตาลนะครับ น้ำตาลไปนิดเดียวนะครับ เพื่อตัดความเค็มให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ ครับ นิดเดียวครับ ผัดกะเพราเห็ดปลวกของเราตอนนี้ก็หอมมากแล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมน้ำลายไหลแล้วครับ ผมเริ่มจะหิวข้าวแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการชิมนะครับ ก็อร่อยแล้วนะครับ เข้าท่าแล้วครับ สุดยอดครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใบกะเพราของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ เพื่อให้กลิ่นใบกะเพรามันเข้าไปกับเนื้อครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกะเพราเห็ดปลวกของเรานะครับ หน้าตาก็น่าทานมากเลยนะครับ เราจะมาชิมดูนะครับ ฝีมือผมนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายความรู้สึกว่ามันจะฟินแค่ไหนนะครับ แบบไม่เค็มจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป แล้วก็รสชาติแบบลงตัวมากเลยครับ กลมกล่อมนะครับ แล้วก็ความหวานของเห็ดปลวกสุดยอดจริงนะครับ เพราะว่าเหมือนขึ้นสวรรค์นะครับ เห็ดปลวกอร่อยมากครับ บอกตรงๆ เดี๋ยวชิมนะ อร่อยครับพี่น้อง เมนูนี้ แนะนำให้ไปลองทำเลยครับ ดีครับพี่น้อง เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็งั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ